คนเราเนี่ยมันมีสองแบบสุดขั้วก็คืออยู่ด้วยตัณหากับอยู่ด้วยปัญญา อยู่ด้วยตัณหาก็คืออยู่ด้วยความอยากในสิ่งที่ชอบใจแล้วก็หนีสิ่งไม่ชอบใจอยู่ก็ชอบใจไม่ชอบใจและความอยากประเภทที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะไอ้พวกนี้ตัณหาพอเจออะไรก็ไม่ได้อย่างใจก็ทุกข์นะ นี่สิ่งทั้งหลายเนี่ย มันเป็นไปตามใจอยากของเราไหมถาม <laughs> ไม่เป็นใช่ไหม นะทีนี้ถ้าท่านเอาความอยากของใจไปกำกับมันนะอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างเงี้ย มันก็ต้องเจอกับการขัดแย้งตลอดเวลาใช่ไหมเพราะสิ่งทั้งหลายมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยมันไม่เป็นตามชอบใจนะ จริงไหมจริงนะ พอมันไปตามกระแสเหตุปัจจัยมันไม่มาตามกระแส ใจอยากหรือความชอบใจของเราเราก็ถูกกระทบกระทั่งบีบคั้นกระแทกกระทั้นเจ็บปวด เราก็ทุกข์นะ เพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าอย่าเอาเรื่องใจอยากหรือความชอบใจไม่ชอบใจมาตั้ง อันนั้นมันเป็นตัณหาอุปาทานนะเป็นกระแสที่ผิดมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงท่านก็บอกเอาปัญญามาแทนซะปัญญาเนี่ยมันจะรู้ตามความเป็นจริงพอมันรู้นี่มันไปมองไปที่กระแสเหตุปัจจัยเลยใช่ไหม อันนี้ปัญญามาเกิดเป็นกระแสใหม่กระแสปัญญาคือกระแสความรู้มันจะตรงกับกระแสเหตุปัจจัยของสิ่งนั้นใช่ไหม กระแสตัณหาเนี่ยเป็นกระแสคน ตอนแรกกระแสคนกับกระแสความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลายมันขัดกัน กระแสคนก็คืออยากให้เป็นอย่างงี้งี้ กระแสความจริงของสิ่งทั้งหลายก็ไปอย่างโน้นนะตามเหตุปัจจัย ก็ใช้คำว่ากระแสคนกับกระแสธรรมมันขัดกัน